เอามา คนเกิดพุธกลางคืนนะคนเกิดพุธกลางคืนนะคะ ดวงสัปดาห์หน้าเป็นไงนะ การงานวิงานจริงๆใบนี้งานได้เงินดีนะ พ่อคงสงสัยว่าแม่คุยกับใคร <laughs> ปกติไม่เคยกระซิบกระซาบไม่เคยเสียงเบาแบบนี้ปกตินี่ลั่น3บ้าน8บ้าน ลืมเลยลืม <laughs> ไม่หายง่วง ยังง่วงอยู่ <laughs> คนเกิดพุธกลางคืนดวงการเงินเป็นขอโทษดวงการงานเป็นไงจริงๆงานเนี่ยใบนี้บอกถึงความมั่นคงได้นะแล้วก็เงินก้อนนะคะแต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งของ งานนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆงานที่ทำใครที่รองานมีโอกาสได้งานนะและงานที่ทำค่อนข้างที่จะเงินดี งานที่ทำค่อนข้างที่จะเงินดีอ่ะนิดนึงอันเนี้ยมันเหมือนเป็นไพ่มันเป็นไพ่ครอบครัวเพราะฉะนั้นมองว่างานที่ทำอ่ะมันเป็นรูปแบบระบบในลักษณะของครอบครัว นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนแบบ อยู่ในแผนกอยู่ในบริษัทอยู่ในทีมงานมันมีความรู้สึกว่าเหมือนพี่เหมือนน้องมีอะไรช่วยเหลือกันนะคะแต่ถามว่างานโอเคดีไหมดีนะคะใครทำจ็อบเล็กจ็อบน้อยใครจ็อบเล็กจ็อบน้อยอันนี้ถ้ามองลักษณะงานจ็อบดีด้วยนะเงินดีในสัปดาห์หน้านะคะต่อมาไพ่เงิน ขอโทษเรื่องเงินนะเรื่องเงินแต่เป็นไพ่ใบนี้นะคะใบนี้บอกถึงความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจถามว่าการเงินดีไหมในสัปดาห์หน้าการเงิน กลางๆนะจริงๆหน้าไพ่มันดีแต่มันเจอ ความหมายของคำว่าไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนี่สิ เพราะฉะนั้นคือสัปดาห์หน้านะ มีตังค์ให้ใครยืมนี่ไม่ต้องให้ยืมนะ หรือออกแนวประมาณว่ามีคนเข้ามาแบบตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเพื่อให้ได้ตังค์ ก็ต้องระวังนะคะ ให้ความรัก ตำแหน่งเรื่องความรักเรื่องความรักไพ่นี้เป็นไพ่ปัญหาจุกจิก มันเป็นไพ่ปัญหาจุกจิกเลยมองว่าเฮ้ย ความรักถ้าคนโสดนะถ้ามันปัญหาหยุมหยิมเกินไปก็อย่าไปอะไรมากเลยก็แค่คุยไปก่อนเถอะนะ ขนาดแค่คุยยังปัญหาหยุมหยิมเยอะเลยก็อุ๊บปวดหัวกระบาลเปล่าๆก็คุยไปนะหรือเปลี่ยนคนคุยดีที่สุดแต่ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วสินะคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วไพ่อันเนี้ยมันเหมือนแบบเราจุกจิกเกินไป เราจุกจิกเกินไปมันก็เลยมองว่าไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นู่นก็ไม่ดีแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาแก้เองทำเองปรับเอง ก็ นิ่งๆเฉยๆไปดีกว่า นะคะ แต่หน้าไพ่ไม่ได้เสียนะไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ต่อมาบทสรุปของพ่อว่าไงบทสรุปพ่อใบนี้คือ เป็นจังหวะดีเป็นช่วงขาขึ้นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นจังหวะที่ดีนะคะหมุนเวียนเปลี่ยนไปทางที่ดี นะ ก็ถือว่าดีนะถ้าแบบสัปดาห์นี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สัปดาห์หน้านี้เราจะเริ่มดีขึ้น ต่อมาบทสรุปปู่ไพ่ใบนี้สัจจะนะใครพูดหรือลั่นวาจาอะไรไว้เนี่ยไอคนพุธกลางคืนเนี่ย พูดแล้วต้องทำให้ได้นะ พูดแล้วต้องทำให้ได้สวัสดีค่ะพี่ตีพูดแล้วต้องทำให้ได้นะคะ ลั่นแล้วต้องทำให้ได้พูดแล้วทำไม่ได้อย่าพูด นะคะพุธกลางคืนนะ ดวงสัปดาห์หน้านะ มาแปะเรื่องการเงินไอ้การงานเขาต้องเห็นไพ่เงินไงอะไรอะไรก็เป็นเงินอยากได้เงินสวัสดีจ้าน้องเมย์ลูกอ่ะ การงานโอเคนะเงินดีด้วยอ่ะ แล้วคือถ้าเราพูดแล้วว่างานเสร็จเมื่อนั้นเมื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทำให้ได้เรารับปากทำให้ได้ก็คือต้องได้จริงนะอย่ารับปากเพื่อเอาเงินนะ นะคะระยะเวลาก็พูดไปตามความเป็นจริงเลยว่าไงว่าตามจริงนะคะนะเพราะใบนี้คือไพ่สัจจะนะคะต่อมา ไพ่การเงินเรื่องการเงินนะเรื่องการเงินอ่ะ อันเนี้ยถ้าใบเนี้ยหมุนเวียนเปลี่ยนไปทางที่ดีนะคะมีโอกาสดีขึ้นก็จริงแต่ว่าถ้ามองอีกด้านหนึ่งอยู่ตำแหน่งการเงินเรียกว่าเงินหมุนเนาะแต่หมุนดีไหมหมุนดีนะคะหมุนดี นะคะนะ ไม่ควรรอค่ะของเก่าไม่มีทางกลับมานะคะต่อมานะคะ เรื่องความรักนะคะคนพุธกลางคืนเนาะเรื่องความรัก อารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคนอารมณ์แปรปรวนเนี่ย คนอารมณ์แปรปรวนนะคะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้พวกคนจะหมดเมนอ่ะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะอารมณ์ประมาณนั้น นะคะ ไม่เป็นไรจ้ะแต่ว่าอาจารย์อยากจะแนะนำว่าหาใหม่นะคะไม่ต้องรอค่ะอย่าใช้เขาถ้าเรารักตัวเองและคิดว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีมากพอไม่ควรรอของเก่าค่ะควรหาของใหม่ นะคะอันนี้ไวทอง นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือพูดเพื่อเตือนสตินะคะจะได้คิดนะ ไม่ควรรอ นะคะ อายุก็ ยังน้อย อายุยังน้อยแค่17ปีเองโอกาสอนาคตข้างหน้ายังเจอคนที่ดีกว่านี้ได้อีกเยอะ ได้อีกเยอะไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบอายุแค่17เองไม่ต้องรีบลูก นะคะ ทีนี้พอมาแปะเรื่องความรักนะคะแปะเรื่องความรักไอ้พุธกลางคืนเนาะ บอกแล้วว่ามันเป็นอะไรที่อารมณ์แบบเหมือนคนวัยทองอ่ะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไม่ไปเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า ถ้ามองหน้าไพ่มันคือก็ไปทางที่ดีนั่นแหละแต่บางครั้งบางครั้งอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนง่ายทีนี้มาดูไอ้คนโสดนะคนโสดจริงๆบอกแล้วถ้ามันเรื่องเยอะเรื่องมากปัญหาจุกจิกเยอะแยะทุกสิ่งอย่างแค่ status คนคุยอ่ะมันก็ไม่ต้องพัฒนาแล้วไหมต้องคิดอะไรเยอะไหมใช่ไหม มันก็มีเข้ามาคุยได้อีกนะเพราะไพ่ใบนี้หมุนเวียนเนาะเพราะฉะนั้นมันมีคนคุยมาเรื่อยๆนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่สัจจะ สิ่งหนึ่งอย่าล้อเล่นกับอารมณ์หรืออย่าล้อเล่นคำพูดมองคำพูดเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะ จบ สำหรับไอ้พุธกลางคืน